เป็ดน้อยหนีออกจากบ้านเป็ดน้อยเป็นของเล่นที่เย่อหยิ่งที่สุดในห้องของเล่นทำไมนะหรอก็เพราะว่ามันถือตัวว่าตัวเองเนะ่ยเป็นของเล่นที่เด็กชายโปรดปรานมากที่สุดนะส่สิทุกๆกวันพ่อหนูจะเล่นกับมันวันละหลายชั่วโมงและนั่นทำให้เป็ดน้อยหลงตัวและทำตัวหยาบคายกับของเล่นอื่นเสมอ อย่ามาแกะกะขวางทางเป็ดน้อยนะเอ๊ะเป็ดน้อยนี่ยังไงนะตุก๊กตาหนูเขาก็นั่งอยู่ดีๆนี่นาแต่มันคขวงหูขวางตาฉันเธอก็เหมือนกันนั่นแหละยายพยาบาลขี้บน่นฉันนี่เปลือยชุดสีขาวของเธอจะแย่อยู่แล้วเกเรจริงๆเลยอย่างเนี้ยนะมันน่าจะจับฉีดยานักเชียวอ่าๆยานะถ้าก้นฉันเป็นรอยเข็มฉีดยาละก็เจ้านายจะต้องไม่ชอบแน่ๆเลยจิ๊ดจี๊ด,ด,ด ช่างเขาเถอะจ้าเขาถือว่าเขาเป็นคนปอดน่ะรู้ก็ดีแล้วนี่เพราะฉะน,นั้นรีบไปห่างๆฉันสักทีอย่าอวดดีนักเลยนะเป็ดน้อยเดี๋ยวตกกระป๋องขึ้นมาจะรู้สึกชะไม่มีวันสินละและแล้วในวันหนึ่งเจ้าหนายก็พาของเล่นใหม่มาที่บ้านเจ้าของเล่นใหม่น่ะเป็นตุ๊ก,กตาหมาที่น่ารักมากทีเดียวเป็ดน้อยไม่ชอบหน้าเจ้าหมาน้อยเอาซะเลย มันรู้สึกเสียหน้าที่เด็กชายเล่นกับของเล่นใหม่มากกว่าเล่นกับมันพวกของเล่นอื่นๆก็เหมือนกันทำท่าสนใจของเล่นใหม่ซะจนเป็ดน้อยหมันไส้คอนทาฟูดนะตุ๊กตาหมาขอยังจับหน่อยสิจิ๊ดจจับสิฉันจะชอบให้ใครๆจับเนื้อจับตัวฉันอยู่แล้วแหละอุ๊ยเนียนดีจังไล ไม่แข็งเหมือนตุ๊กตาหนูอย่างฉันเลยนะมีหน้าลระเจ้านายถึงอุ้มเธอไม่ยอมปล่อยเลยนะชะนุ่มนิ่มอะไรกันมีแผบหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีหรอกตัวฉันน่ะสะอาดนะเธอจะลองจับฉันบ้างก็ได้นะเป็ดน้อยสะอาดอะไรกันพวกหมาน่ะสกระปรกจะตายวันๆเอาแต่คุยขยี้อยาจิ๊ดจท๊ดช่างเขาเธอ เป็ดน้อยเขาอิจฉาเนี่ยที่เจ้านายสนใจเธอมากกว่าเขาพูดดีๆนะฉันเนรจะไปอิจฉาจะมาหัวเน่าไม่มีทางสินละพูดดีๆหน่อยสิเป็ดน้อยพวกเราอะชักทนไม่ไหวแล้วนะเธอควรจะดีกับสมาชิกใหม่ให้มากกว่านี้หรือว่าเธออิจฉาเขาจริงๆล่ะโดนจี้ใจดำเขาอย่างนี้เป็ดน้อยก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงตัดสินใจว่าคืนนี้มันจะหนีออกจากบ้านไปตามหาเจ้านายคนใหม่ดีกว่า,าถ้าทางจะหลับสนิทกันหมดแล้วเป็ดน้อยไปดีกว่าคืนนี้ท้องฟา้ามืดซะด้วยดีจริงๆจะได้ไม่มีใครหาฉันพบ บายบายของเล่นที่น่าเบื่อทุกชิ้นฉันจะโผบินจากรังแล้วนะเอาล่ะออกมาจากห้องของเล่นได้แล้วทีเนี้ยต้องหาทางออกนอกบ้านให้ได้เอ๊ะนั่นมันเจ้าเหมียวศัตรูเก่าของเรานี่นะ ย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าเมียวจะกินจนแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแย่แล้วอย่างนี้ต้องหลับตาปีวิ่งหนีลูกเดียวว้ายวตายแล้วเป็นน้อยตายละนทํในนนเสด้วยมันจบแน่เลยดูดูด้วยด้วย ็ดน้อยคิดว่าคราวนี้คงจะไม่รอดแน,น่ๆเลยแต่ทันใดนั้นเองก็มีใครบางคนฉุดเป็ดน้อยขึ้นมาชโยเป็ดน้อยไม่ตายแล้วแต่เอใครเป็นคนช่วยชีวิตเป็ดน้อยเอาไว้ล่ะเนี่ยเธอไม่เป็นอะไรแล้วน้ำเป็ดน้อยเธอปลอดภัยแล้วเจ้าหมาน้อยแล้วก็เจ้าหนูคุณพยาบาล แล้วก็ทุกทุกคนพวกเธอช่วยชีวิตฉันไว้เหรอเนี่ยทำไมพวกเธอถึงรู้ล่ะว่าว่าฉันฉันกำลังเดือดร้อนน่ะพวกเราตามเธอมาตั้งนานแล้วแหละตามฉันมาพวกเธอรู้เหรอว่าฉันหน,นีออกมารู้สิก็ฉันเป็นหมานี่นาะต้องหูไวอยู่แล้วล่ะฉันได้ยินเสียงของเธอย่องออกมาฉันก็เลยชวนเพื่อนๆน่ะออกมาตามหาแต่ แต่พวกเธอตามหาฉันเจอได้ไงกันล่ะมือดออกอย่างเงี้ยฉัน่เหรอฉันก็ตามกลิ่นเธอมานะสิจ๊ะเธออีกแล้วเหรอนี่ฉันเป็นนี่บุญคุณเธอเหรอเนี่ยเจ้าหมาน้อยนี่บุญคุณอะไรกันเราเน่ยเป็นเพื่อนกันก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วล่ะเธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อนทั้งที่ฉันนะ่ะทำตัวไม่ดีกับเธออย่างนั้นเหรอเรื่องนั้นนะ่ะช่างมันเถอะจ้ะ จะรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ฉันตั้งใจฉันอิจฉาเธอฉันเป็นเป็ดที่ชั่วร้ายน่าอายจริงๆเลยทำไมฉันถึงได้แย่อย่างนี้นะช่างมันจะเรื่องมันแล้วไปแล้วนะใครๆก็เคยทำผิดกันทั้งนั้นนั่นแหละเรากลับไปที่บ้านกันเถอะแล้วพวกเธออาจาตุ๊กตาหนูคุณพยาบาลแล้วแล้วก็ทุกๆคนน่ะ พวกเธอยกโทษให้ฉันหรือเปล่าอ๋อพวกเราไม่โกรธเธอหรอกอันที่จริงพวกเราก็ผิดเหมือนกันนะที่พูดจามไม่ดีกับเธอถ้าเธอไปอะไรไปละก็พวกเราก็คงเสียใจมากทีเดียวเลยนะเจ้านายก็เหมือนกันกลับบ้านนะเป็ดน้อยโอ้กล่าวสิจ๊ะฉันไม่อยากจะกลับบ้านเพราะฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันมีบ้านที่อบอุ่นที่สุดและมีเพื่อนที่สสนดีที่สุด ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่หนีไปไหนแล้วล่ะดังนั้นพวกเพื่อนๆจึงช่วยกันพาเป็ดน้อยขึ้นรถพยาบาลกลับไปที่ห้องของเล่นแล้วตุก๊กตาพยาบาลก็คอยดูแลเป็ดน้อยจนแข็งแรงเป็ดน้อยซาบซึ้งใจจนแทบจะรอ้องไห้เลยทีเดียวและตั้งแต่นั้นมาเป็ดน้อยผู้เย่อหยิ่งก็กลายเป็นเป็ดน้อยที่แสนดีและเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนตลอดไป